เอาเลยครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า
Soviet Bear Uni Abventure
โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่า ลุยกดสตาร์ท โอ้โห เป็นเกมที่เราจะต้องอ่าทรงตัวเจ้า หมีตัวนี้นะฮะให้ตรงตรง อย่าอย่าคว่ำ ไป ดีดีดีทรงตัวดีมากดีมากดีมากอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ย กระตุก ตายจะไม่ถึงไหนเลย ลุยโอ้โห เออ โดน โอ้โหยังไม่ได้ขยับเลย เออโดนไปไปดี ดีครับดี ดีมากมากดีมากมาก ไป ไปจังหวะนี้ ดีครับดีมากๆเลยจังหวะนี้ผ่านแล้วเว้ย ผ่าน ผ่านไม่ไม่ผ่าน หมีเด้งโอ้โหหิวเลยหมีเด้ง ไปครับไปไปจังหวะนี้จังหวะนี้รอแล้วรอแล้วโดน โอ้ยผ่าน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 เย่ในที่สุดเราก็ผ่าน เราก็ผ่านเดี๋ยว แม่งเอ้ยต้นหิมะบัง เอาแล้ว อย่านะโอเค มามามาไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย เรื่อยๆเอา เอาหลบก่อน เนี่ยลูกศรนะเอาหลบก่อนโอเค ไปฮะ ไปครับลุยครับโอ้โห นิดเดียวทุกคน ไป โอ้ย เออใหญ่ใหญ่ โอเคดีดีดีหมีปั่นไปปั่นไป ปั่นไปดีครับดี ดีมาก ดีมาก อย่าโน้มไปข้างหน้าเยอะอย่าโน้มไปนั่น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  ดีดีทรงตัวไว้ทรงตัวไว้สวยสวย เจ้านี้เราใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วใกล้ถึงปั๊บ ฮะเป็นไรวะ โอ้ยเอาตาย โอ้ยลงไป ลงไปค่อยๆลงค่อยๆลงโอเคทรงตัวดีครับโอ้โห นักกีฬายิมนาสติกเนี่ยฮะการทรงตัวต้องเป็นที่หนึ่งอุ้ยใจเย็นดี โอเคโอเคโอเคสวยสวยโอเค โอเคล็อกล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกท่าเดิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอาเอา เมื่อกี้เราทรงตัวได้แล้วโอเคเริ่มเริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้นเริ่มรู้วิธีการ เริ่มจับได้แล้ว ว่ามันทรงตัวยังไงนะครับนี่ค่อยๆลงไป โอเคเดี๋ยวจะหงายท้องแล้วเนี่ย จะคว่ำหน้าจะหงายท้องโอเค เริ่มทรงตัวดีขึ้นนะวันนี้ โอเค พร้อม เอา ล่วงซอกเฉยเลย เอาละทรงตัว ไปต่อ ไปโอ้โห ตูดมันชอบไปจิ้มอะแล้วว่าเราหลังตรงหลังตรงหลังตรงไป ดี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  ดีดีสวยสวยปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆโอเค ดีมากดีมากดีมาก ดีมาก ดีมากดีมากดีมากเลยสวยสวย สวยงามดีดีครับดี ดีฮึบกระโดดมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ หน้ากระแทกพื้นแม่งเลยนั่น เฮ้ย โอ้โห เออ อย่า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 เอาละค่อยๆค่อยๆใกล้จะถึงพื้นที่ที่แบบว่าเป็นสีเขียวแล้ว โอเค นี่ค่อยๆปั่นนะนี่ช้าๆช้าๆโอ้ยังไงท้องเอ้ยความหน้าความหน้าหงายท้องความหน้าโอเค โอเคสวยครับสวยครับสวยครับ กระโดดนะจังหวะนี้กระโดดนะกระโดดนะตั้งตรงๆไว้โอเค โอ้โหสวยครับสวยมากสวยมากคุณทำได้ดีมากทำได้ดีมาก ฮึบ ตรงน้ำแม่งเลยเป็นไง โอ้ย มีปัญหาเรื่องการทรงตัว ฮึบ เออ โอ้โหหน้าควาดไปเลยโอ้ย เอามาใหม่มาใหม่ โอ้โหพี่ ทรงตัวดีๆทรงตัวดีๆหน่อย ฮึบ มันเด้งมันเด้งกลับ เออ แม่งเอ้ยทำไม หมี่เด้ง ใครที่หิวหมี่เด้งนะฮะสามารถซื้อได้เลยนะฮะตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ สิบแปดบาท โอ้ยกว่าจะผ่านไปได้เลย ไม่ยากหรอกผมว่า จะถอยหลังทำไมวะถอยหลัง เฮ้ย อ๋อเขาต้องหัวพุ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะ ฮึบ เฮ้ยได้โอเคได้ได้อยู่ครับเอาหัวพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้แบบนี้ครับแบบนี้ ฮึบ อย่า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 โอเคทรงตัวไว้ทรงตัว โอ้ยจะไปรอดไหมเนี่ยนั่นไง มาครับมาครับจังหวะนี้ ฮึบ โอเค สวยโอ้โห ดีเยี่ยมมันจะบังได้ไหมล่ะโอ้โหแม่งเอ้ยต้นไม้บังเนี่ย อืม เฮ้ยตอนนี้เรามาดีอ่ะ เรามาดีมากเรามาดีมากตรงไว้ตรงไว้โอเค ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย ต้องโดดขึ้นเหรอ เกินไปเปล่า หลบหรือ โอ้โหต้องไปชาตัวอ่อนเหรอ โอ้ โอ้ย แม่งเอ้ย เออนั่นแหละเอาไปเนี่ยแหละสวยกระโดดขึ้นตรงนี้กระโดดขึ้นตรงนู้นโอ้โห อันนี้ยากอะเนี่ย เออนั่นแหละดีแต่ตรงนี้กระโดดไม่ได้ครับเราต้องไปกระโดดตรงนู้นอะ มันขึ้นยังไงวะเนี่ย ยากจังเลย เออเข้าไปเออหน้าควาดเข้าไปดีนั่นแหละสวย